ใหญ่ครับ ปาด หัวน้ำ หัวน้ำ หัวน้ำ
โอ้ น้ำ โอ้ย ถืกไม้ ถืกไม้ขูดไหม
เปิด หอมมาเลยครับ
หอม หอมน้ำ นี่ล่ะ เกสรของดอกงิ้วไหมครับ
หอม หวาน มัน ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมพี่น้อง สุดยอดครับผม
อันสูตรนี้บ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อครับนี่
<laughs>
สูตรเนี่ย
บ่ได้ใส่ผงชูรสก็แซ่บ
แม่นนัวเลย
ครับผม โอ้ แม่นมาแล้ว แม่นแล้ว ตะกำ ไป ขอ สวัสดีครับผม หนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับผม โอ้ มื้อนี้มาแต่งตัวรอนะครับผม มื้อนี้มากับตะกำครับผม นี่
สวัสดีครับ
โอ้ มืดๆ จังหน่อยเนาะ อยู่ไหนนะครับ ตะกำมาหยังขึ้นไปถางป่าอยู่หกอยู่หยังแท้เด้อนี่
โอ้ย ก็เห็นมิมครับ มาถึงว่ามิม
น้องมิมพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นใกล้ที่เข้าฤดูการหามิม เป็นหัวปีเนาะครับเนาะ เท่านี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มากับ
มีน้องท่านรู้จักดอก
ครับผม มากับปรมาจารย์นะครับผม ตามมาเลยครับ ต้นหนามนะครับ ต้นหนามก็ครับ เมื่อวานก็ไปเอาอยู่
ได้ยินว่าไปเอาอยู่ไสก่อน เมื่อวานน้ำทันติ
น้ำทัน <laughs> ไปกับน้องบีนะครับผม มื้อนี้นะครับ มากับครูบาอาจารย์เลยนะครับ งานชั้นครูนะครับพี่น้อง นี่ เอาเบิ่งให้เบิ่งห้างมิม เบ้ย พี่น้อง อันใด ก่อน โอ้ หนามคักนี่พี่น้อง จังไดจังหมานตะหนามครับ คำว่าหนามคัดเข้า กับหนามคล้อง คำว่าหนามคล้องก็เป็นหนามเล็บแมว หนามไผ่ไปนะครับ นี่ โอ้ย เอาพี่น้อง เดี๋ยวถางทางกันเด้อ
ก็บ่ทันว่าสวัสดีปีใหม่อีกเทื่อเนาะปีนี้นะ
เออ โอ้ย อยู่ในปีมกราอยู่ เอาเลยตะคำ
สวัสดีเนาะครับเนาะ อันพี่น้องหรือว่าแฟนๆ ทุกคนนะครับ บ่ได้พ้อกันดน เพิ่นว่าสุขีสุขัง เพิ่นว่า เพิ่นพาว่าเนาะ
สุขีสุขัง
นั่น สตางค์มีใส่เยอะๆ นะครับเด้อครับเด้อ ปีใหม่นี้นะครับ
โอ้ย สาธุครับผมพี่น้อง <laughs> สุขีสุขัง มีสตังค์ใส่เยอะๆ สุขภาพก็แข็งแรงนำเนาะตะคำเนาะ
ครับ คันสตางค์มีนี่มันแข็งแรงกว่านี้ครับ
<laughs>
อันนี้หมู่เนี่ย
คักคักคัก เอาพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวรับพรแล้ว มื้อนี้เดี๋ยวสิเอาน้ำมิมเป็นของฝากของต้อนนำเนาะ พี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมครับ ขี้ควายนะครับผม โอ้ ควันดีขนาด โอ้ย หอม หอมสมุนไพร <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวไปตากำกัน ครับ นี่
เรื่องนี้หมายไว้
บ่มีไผสูบยานะครับเนี่ย เฮ้ย เตะไปแล้ว ใส่ไม้ขึ้นไป ถึงหมดแล้วตะกำ คนหลายอยู่ดอก ลงมาแล้วครับผม ว่า โอ้ย ไงครับ ปาด หัวน้ำ หัวน้ำ หัวน้ำ
โอ้ น้ำ โอ้ย ถืกไม้ ถืกไม้ขูดไหม
เปิด หอมมาเลยครับ
หอม หอมน้ำ เนี่ยล่ะ เกสรของดอกงิ้วไหมครับ
โอ้ เต็มต้นนี้ครับ หัวใหญ่
เต็ม เต็ม
โอ้ ขนาดหัวปีปะนี่
สุดยอดเลยวะ
ก็น้ำหวานหลาย
ครับ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย มึงหนามครับพี่น้อง อันนี้คือครูบาอาจารย์ ปรมาจารย์ของเรานะครับผม ครับ ค่อยๆ เคี่ยวเลยเนาะตาคำเนาะ
ครับ เลยเราให้แม่ ยังบ่อยากให้แม่มันบาดเจ็บนะครับ
ครับผม บ่บาดเจ็บ
บ่บาดเจ็บแล้วก็บ่มีการตาย แต่ว่าเดี๋ยวตายก็นับตัวได้
ครับ รักษาธรรมชาติไปนำ
สมดุลของเขาล่ะ
ครับ อุ้ย งามครับเนี่ย โอ้ สุดยอด ยกมือได้เป็นนะครับ
ครับ
สุดยอด ครับผม โอ้ คลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับตาคำ
ไว้ บ่กินบ้างดิ
เอ้า กินดิ
ซิมเบิ่งได้ไหม
เอาซิม ซิม ซิม ซิมนะครับหอมแบบไหน
ขอซิม ธรรมดาเพิ่นว่ากินน้ำนี่มีน้ำผึ้งก็ซ่างนะครับนี่ว่าแต่ไม่ได้ดูมันนี่
ครับ
ขอจิ้มนะครับเนาะ อันนี้สมมุติว่าถ้าแม่นอยู่ในครับ เพิ่นว่าหยังก่อนเลย สเต็กดินี่
<laughs>
ว่าบ่เป็นเนาะ ขอจิ้มนะครับเนาะ
จิ้ม
ขนมปัง เนี่ย
อุ้ย ขนมปังจิ้ม
ครับ เนี่ย
โอ้ อื้อหือ ไปเลยครับ ตาคำ หอมปะ
โอ้ หอม หอม
หอมดอกหยังครับ
ดอกงิ้วกับดอกจานครับ
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา โอ้ สุดยอด โอ้ หวาน หอม ผมซิมเนี่ย พี่น้องนี่ อันนี้คือลูกมิ้มนะครับ วันนี้สิใส่
ใส่น้ำหวาน
น้ำหวาน เรียกว่าจิ้มคาราเมล ติตาคำ
แม่น
โอ้ ลูกมันเป็นหยังบ่ไหนตาคำเนี่ย
บ่เป็นหยัง
โอ้ โอ้ หอม หวาน มัน ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมพี่น้อง สุดยอดครับผม
อันสูตรนี้บ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อครับนี่
<laughs>
สูตรเนี่ย
บ่ได้ใส่ผงชูรสก็แซ่บ
แม่นนัวเลย
ครับผม โอ้ แม่นมาแล้ว แม่นมาแล้ว ตาคำ ไป ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ